เขาอยู่แต่อนาเธอร์มาหลายมือแล้ว
ได้ที่นะเบื้องหลังตาย
เดี๋ยว อันนี้ก็เกิน สมมาไก่พอดอก
มันก็ยังมันจะไม่ได้ธรรมชาติวันนี้เรามาตามรอยอเจ้านะคะตามรอยพรหมลิขิตนะคะเช่าชุดไทยเที่ยววัดอรุณค่ะทุกคนด้วยงบสองร้อยห้าสิบบาทนะคะผมห้าสิบชุดสองร้อยจ้ะเออข้ามภพมาแล้วนะคะ
นี่ ข้ามภพมาแล้วเหรอ
เออข้ามภพมาแล้ว
แล้วมาตอนเย็นนะแสงโคตรดี
ใช่อากาศตอนเย็นไม่ร้อนค่ะทุกคนแล้ววัดสวยมากนะคะเรามาใส่ชุดไทยเที่ยววัดอรุณตามรอยอเจ้านะคะด้วยงบสองร้อยบาทค่ะวันนี้จ้าสวยมากโอ้ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงนะ สองร้อยดีเห็นไหม
แถมได้รูปสวยๆด้วย
เฮ้ยมุมนี้ก็สวย อันนี้คือวัดอรุณแสงเย็น
อ้วนไหมไม่เอาอ้วนนะ
อ้วนไม่อ้วนโทษช่างภาพไม่ได้นะ
ขอไม่เอาอ้วนขอไม่เอาตันนะขอเอาสูงยาวขาเรียว ช่างภาพปวดหัวแตกกับฉัน
อ่ะเอามือซ้าย
มือซ้ายมือซ้ายเอาเอาทางหูซ้ายหูหัว
ไม่ได้เลย
อ๋อ
อ๋อเออ มาถึงก็เอากูแล้วช่างภาพ
ชิดเข้าไปนิดนึงครับชิดผมนิดนึง
เดี๋ยวมาดูรูปนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ
นี่นะครับหนึ่งสอง
ช่างภาพเหนื่อยแน่นอนวันนี้เจอดาว
หูใส่หูขวานี่แหละ กุมขมับเลย
อ่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับขึ้นมาไว้ตรง
บอกยากไหมช่างภาพคนนี้
เป็นลูกค้าที่ยากสุด
เออ นี่ เดี๋ยวมาดูนะ
สักพักสิเมื่อบานท่านี่แหละ
ครับหนึ่งสอง
อุ้ยแสงกำลังสวยเลยดาวพระอาทิตย์กำลังตก ถ้าเรามาเที่ยววัดวัดอรุณตอนเย็นนะครับ เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกตรงนี้เลย นี่ครับ แสงกำลังสวยเลย เดี๋ยวมาดูรูปกันนะครับมุมนี้เฮ้ยอุ้ยอย่างจึ้งดาว เราเห็นหลังกล้องแล้ว
หักข้อศอกเข้าอ่านิดนึงแล้วก็บิดบิดออกนี้
นี่
ใช่ครับผมอ่าดีเลยหนึ่งสอง
สักพัก
ยิ้มแควแห้ง
เขาสิเมื่อบานท่านี้ มันล็อกท่าไว้แล้ว
สวยนะเห็นไหมบรรยากาศตอนเย็น
เออ
เห็นพระอาทิตย์ตกด้วยตรงนี้
ไม่ร้อนด้วยค่ะทุกคน
เออ
ได้รูปสวยๆเออ
ไปเดี๋ยวตามช่างภาพไปเลย
ไปตามตามน้ำก่อนเขา
ตามเพื่อนไปเลย
อยากได้รูปสวยๆก็ต้องตามช่างภาพ
เฮ้ยแสงกำลังสวยเลยอะเราจะได้พระอาทิตย์ตกด้วยตอนเย็น ฮะ
อ่าอย่างนั้นแหละไปที่นะครับ
ฮะ
ฮะอีหยัง
หนึ่งสองสาม
อ๋อ ฮะทิปฮะทิป
อาทิตย์
ฮะทิป เป็นไง
เอ้ยธรรมชาติ
เอ อ
น่ารัก
ธรรมชาติไม่ลงโทษใช่ไหม
ธรรมชาติ
เดี๋ยวเราไปหามุมต่ออุ้ยมุมถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ค่ะทุกคนห้องได้รูปสวยๆเยอะมากเลย
<laughs> เสียวสี่เลยเหรอ
เอาแบบนี้ส่งมากูก็
กุ้มขมับเลยต้องไปสันหรอมั้ง
เออเขาท่าอยู่เลยเราไปเกาหลีแล้วล่ะ
เนอะ
แต่งตัวสวยๆเป็นแม่หญิงจ้าวันนี้จ้า ค่ะ
ไม่ยิงยังมึงนี่
แม่หญิงดาวจ้าใครว่าสวยบวกหนึ่งมาเรื่อยๆจ้า พี่ลุงมาสิ
อ๋อเป็นรูปขี้
ลูกคู่
โอ้ยฝ่าอยากแค่จับมือเข้า
เฮ้ยสิหัวหิหยังเลยไอ้เนี้ยความมากเลย
ถ้าเกิดอันนี้เข้าที่เรา
บอกให้หัวก็หัวเป็นอย่าง มีแฟนยังคะ
กินตำบักหุ่งวะ
บอไม่อยาก <laughs> อยากกินพิซซ่า
แล้วดูครับสวยมากเลยเวลามาถ่ายกับวัดนะใส่ชุดไทยนะโคตรดีเดี๋ยวมาดูรูปนี้นะครับว่าจะเกิดไหมอ่าดาวหนึ่งสอง เหงือกแห้งแล้วมั้ง
ไอ้ยังสีอันนี้ไร จะมาได้ธรรมชาติ
เออ ใส่ว่าเหงือกแห้งเนี่ย
เว้ย
เรื่องรูปดิสู่ตายเนาะเหงือกแห้งวันใดก็ย่อมดูครับวันนี้ช่างภาพเราสองคนเลย
สู่ตาย ผู้ซื้อว่าตัวเองเป็นอัมพัชราภาเอง ขอดนตรีแม่ยิงกาลเกตนะ
งัดทังงัดทังงัดทังงัด เอ้ย
เพลงอีหยังเขาบอกว่าแม่ยิงกาลเกตยังสิมางัดทางงัด
เอา นี่โอ้สโลสโล ปาดดาวมันงามแต่บอกคือจังสโล
งามอยู่เถอะเบิ้งโลกเป็นอย่าง สวัสดีค่ะที่ที่ได้ไปพม่าไป
สวัสดีครั บ
ใช่
ใช่อุ้ยเจอเอฟ
สวัสดีจ้า
ซี
อุ้ยน่ารักจังเลยมาถ่ายรูปเหมือนกันเหรอ โอ้ย เอฟ ซี ขอบคุณนะโอ้ยค่ะเอฟซี
นี่เจอน้องน้องเอฟซี
เหรอ สวยไหม อ๋อ
มาสวยคู่เลย
เอ้ยงามครูสวยครูค่ะเออ
นี่ไม่ยิงดาวไม่ยิงดาวเดี๋ยวมาดูรูปนะว่าจะสวยแค่ไหนโอ้โหดูหลังกล้องสวยมากดูดิทุกคน
มือนี้มือนี้ใช้
อ่า
นิ้วชี้ครับนิ้วชี้แตะขาเบาๆ อ่า เอาประมาณนี้เอานิ้วชี้ขึ้นมานิดนึงแล้วก็แตะ ฝ่าฝ่า
เอาให้ไหนอ่ะ
เออ เอามือต่ำลงให้ผมนิดนึงแล้วนิ้วชี้ขึ้น นิดเดียวงองอหน่อยอ่า
ก็เป็นสักกะตังแต่ละ
แต่แต่พอแต่แต่พอ
ถ้าอย่าหัวฉันสิ
เดี๋ยวดูหลังกล้องนะสวยมากเห็นไหม โอ้ยดูดิ คมกริบ
สายตามอง
ดาวเธอได้รูปจึ้งแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอย่าปันทับเจรดาว
เขาสิหูดังปึงเห็นอย่างล่ะ
เกิด
เอา เอา สิหัวเห็นอย่างล่ะ
ใครแบบที่อยากตามรอยพรหมลิขิตนะครับ มาถ่ายรูปได้นะอยู่ที่วัดอรุณนะครับ ได้รูปสวยๆแน่นอน
แต่เราบอกสร้างภาพก็เห็นนางยิ้มผู้เดียวอยู่
เดี๋ยวมาดูมุมนี้ <laughs> เขาอยู่แต่อนาเธอร์มาหลายมือแล้ว
ได้ที่นะ
เออ
เบื้องหลังตาย
เออ เดี๋ยว อันนี้ก็เกิด มันก็สิมาไก่พอดอก
มันก็ยังมันจะไม่ได้ธรรมศาสตร์
ช่างภาพเริ่มเหนื่อยแล้ว
พี่มองตรงก่อนยืนตรงตรงไว้
บอกเรา เออ
ได้ครับแล้วหันบิดหน้าไปทางขวาให้ผมนิดเดียวอ่ากลับมานิดนึงโอเคดี
นี่โอ้ยอย่างเท่
อ่ามันไม่ไม่ต้อง อันนั้นเท่ไป
ตะ ตะกอบก็ปวดหัว
อันนั้นเท่ไป อ่าแค่นั้นพอเลย
เออ
ครับแบบผมเลยครับแบบแบบผมนะ
กูเริ่มเหนื่อยแล้ว
บิดหลังอีกหันหลังอีกหันหลังให้ผม ใช่แล้วบิดหน้ามาอย่างเดียวครับอ่าแค่นั้นเลยอันนี้สวยเลย
ถ่ายยากไหมคนนี้
โอเค
ไปดูหลังกล้องนะอุ้ยสวยดูดิ
หนึ่งสองสาม
ใครอยากตามรอยพรหมลิขิตมาได้นะคะ ทุกคนที่วัดอรุณค่ะทุกคนด้วยงบแค่สองร้อยบาทนะคะ ก็สวยแล้วค่ะเอออยากเป็นแม่หญิงมาวัดอรุณได้นะคะ
เออ
เราจะข้ามภพไปด้วยกันค่ะเออ